ครับแม่
ตัวนี้สวย
เอาละครับออกมาละสิบ
Two very nice females that come to the top of the class. I think any day they could be interchanged, just depending on the judge.
ครับสำหรับที่หนึ่งที่สองนะครับก็สวยทั้งคู่ท่านก็บอกว่านะครับสลับตำแหน่งกันได้แน่ๆนะครับไม่วันใดวันหนึ่งนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับ
Where I think this, uh, where I think this female is better is kind of on that depth and that rib shape.
ครับแต่วันนี้นะครับที่หนึ่งนะครับก็จะนั้นก็มองว่านะครับตัวนี้อาจจะค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของแนวหลังรวมถึงนะครับการบรรจุลำตัวนะครับ
She's also more filled right here and that hooks to the pins.
ครับแล้วก็นะครับการบรรจุนะครับช่วงมัดกล้ามเนื้อบั้นเอวนะครับถึงข้างบนกบเนี่ยครับค่อนข้างที่จะนะครับทำออกมาได้ดีกว่านะครับ
And then when you look at her front feet, her front feet just a little bit better than the female in the second place.
ครับอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับลักษณะโครงสร้างของขาคู่หน้านะครับการเซตยืนในค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าโคที่สองนะครับ
A nice female that comes in second place. She is the most feminine female in the class.
ครับสำหรับที่สองนะครับจริงโคตัวนี้เป็นโคที่แสดงลักษณะความเป็นเพศเมียออกมาได้ดีที่สุดในคลาสนี้นะครับ
You appreciate her muscle expression.
ครับท่านประทับใจการแสดงของมัดกล้ามเนื้อ
You appreciate her balance.
ครับการลักษณะความสมดุล
She just tends to fall a little bit in the hooks to the pins, and when you see her on her front feet, her front feet just want to toe out a little bit.
ครับที่บอกไปค่อนข้างที่จะเปรียบในเรื่องของโครงสร้างของสะโพกบั้นเอวแล้วก็ลักษณะของปลายกีบของขาคู่หน้าวันนี้เลยมายืนที่สอง
Another very, very, probably too moderate for me female that comes in third place.
ครับที่สามนะครับโครงสร้างท่านท่านบอกว่าอาจจะค่อนข้างที่จะค่อนไปทางโครงสร้างขนาดกลางไปนิดนึงนะครับในความเห็นของท่าน
You appreciate her balance.
ครับแต่ท่านก็ประทับใจลักษณะความสมดุล
ตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
She just doesn't have quite the power. She doesn't have quite the mass.
ตัวดำตัวที่
She doesn't have quite the breed characters as the females.
สามตัวที่สี่ตัว นู่น
ครับแต่ถ้าพูดถึงใน แง่ลักษณะนะครับของขนาดลำตัวนะครับเรื่องของลักษณะความลักษณะประจำพันธุ์นะครับวันนี้อาจจะยังเสียเปรียบที่หนึ่งที่สองอยู่นะครับ
And so then a larger frame female that comes in
ครับสำหรับครับที่สี่นะครับก็เป็นโคที่มีโครงสร้างนะครับขนาดนะครับที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ
uh, fourth. Again, a very long female.
ครับแต่เป็นโคที่มีลำตัวที่ยาว
ตัวนี้ได้ที่สาม
She just doesn't have quite the bone, quite the power, probably quite the breed character as well to be
โอ้ยดำเป็ดไปแล้ว บ่ไปแล้ว เว้ยเอาอยากอยู่กับ หมู่อ่ะอยากอยู่กับ เพื่อนเนาะ
closer to the front.
ครับแต่ถ้าเทียบกับโคข้างหน้าเขานะครับในแง่ของพลังโดยรวมนะครับขนาดกระดูกนะครับรวมถึงลักษณะนะครับของประจำพันธุ์ของบีฟมาสเตอร์วันนี้อาจจะยังเสียเปรียบโคข้างหน้าอยู่นะครับ
Thank you.
ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็สุดท้ายครับกรรมการก็ชี้ขาดให้ผู้จูงหมายเลขสิบห้านะครับเป็น class winner โคชื่อ ที เอส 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 อาร์ แม่แคโทนิแคโทลิน่านะครับแคโทลิน่าควีนชื่ออ่านลำบากเหลือเกิน
ตัวหมายเลขสิบห้าได้ที่หนึ่ง
ถ้ามันยากนะก็มากระซิบผมน้อยว่ามันสะกดว่ายังไงนะคุณหนุ่ยนะแม่ต้องเห็นใจกันนะแม่โตมาในยุคครูประจำบาครูประชาบาลเมื่อหกสิบปีก่อนโอ้โหดี
ตัวหมายเลขสิบสามได้ที่สอง